ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพพูดถึงคำว่าลำเอียง ก็คืออคติสี่ประการลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะ โกรธลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงไม่ดีลำเอียงเพราะรัก เราก็เป็นคนโฉดทำอะไรแบบโฉด ลำเอียงเพราะโกรธ เราก็กลายเป็นคนชั่ว ลำเอียงเพราะหลงเราก็ทำอะไรแบบมั่วๆลำเอียงเพราะกลัวจิตใจเราก็หม่นไหม้ คราวนี้ผลของอคติสี่คืออะไร อคติสี่เมื่อผู้บริหารทุกระดับมีอคติสี่คืออะไรท่าน คนดีน้อยใจเครียดแค้นแก้แค้นก่อความวุ่นวาย ที่ไหนมีอคติก็ตามคนดีมันจะน้อยใจเพราะมันไม่รับความเป็นธรรมและกติกาไม่เที่ยงธรรม เมื่อน้อยใจแล้วก็เครียดแค้น เครียดแค้นว่าทำไมต้องทำกับเราอย่างนี้ ความจริงมันน่าจะเป็นคนนั้น สิ่งนี้เราน่าจะได้ทำไมเขาได้ สิ่งนี้เราน่าจะนะ สิ่งนั้นเขาน่าจะถูกลงโทษทำไมเราต้องเป็นผู้ถูกลงโทษ สิ่งนั้นควรจะกันสำหรับคนนั้นไม่ให้เข้ามาทำไมไปกันเรา มันก็เกิดการ เครียดแค้นก็คิดแก้แค้น ที่ไหนมีอคติก็ตามผู้ที่มีอคติและเป็นนักบริหารนั้นมักจะถูกแก้แค้นในหลายกรณีและก่อความวุ่นวาย เพราะมันไม่ใช่เป็นมีผู้รับอคติ คนเดียวเมื่อไหร่ มันถูกสะสมมาและไม่ใช่เฉพาะคนนี้เมื่อไหร่คนถูกอคติ นะ รุกรานมาเนี่ยสุดท้ายมันก็จะรวมถูกการแก้แค้น คราวนี้เมื่อคนดีเป็นอย่างนี้คนชั่วล่ะได้หน้าได้ใจงานไม่ก้าวหน้าคนชั่วช้าทำตัวกลาง ผู้บริหารคนใดที่มีอคตินะ คนชั่วมันจะได้หน้า เพราะมันเป็นที่รัก ได้ใจ มันมาได้หน้ามันจะได้ใจ มันได้ใจตัวเองนะฮะ เขาเรียกมันกำเริบแต่มันไม่ได้ใจคนอื่น งานไม่ก้าวหน้าเพราะการที่เราไม่ได้เลือกคนดีๆเอามาในองค์กร ปัดคนที่เราโกรธเราเกลียดออกไปทั้งที่มีความสามารถงานในองค์กรท่านจะไม่ก้าวหน้าบางคนเนี่ยเขาใจเด็ดขนาดแม้แต่ลูกหลานเขา ถ้าไม่มีความสามารถเมื่อพิสูจน์โดยหลักการ โดยการสอบถ้าไม่ถึงขั้นเขาบอกไม่เอาเขาถึงเจริญก้าวหน้า แต่นี่งานไม่ก้าวหน้าคนชั่วช้าทำตัวกลาง ไอ้คนที่เป็นหัวโปรดเราก็ทำตัวกลางเบ่งทับชาวบ้าน เพราะที่สุดนี่คือผลของมัน สำหรับผู้บริหารที่มีอคติ4ประการ